อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีนะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะเรายังอร่อยเลิศกันที่บ้านและเมนูวันนี้แซ่บมากเลยนะคะมาจากร้านเฝอแซบหรอย by ลายพรางเจ้าของนะคะนี่เลยมาจากสปป.ลาวนะคะคุณนุนีกุมพลภักดีสวัสดีจ้า
สบายดีสบายด
นี่
ี
หมูนีบอกเราหน่อยสิเมนูวันนี้ที่ต้องกินเลยของเฝอแซบหรอย
โดย
by ลายพรางอะไรจ๊ะ
ต้องกินเป็นเฝอเลยเนาะน้ำซุปของเฮาเนาะบอกเลยว่าเข้มข้นอีหลีเนาะแล้วก็จะต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆเฮาจะเน้นกระดูกเนาะ
ว้าว โอ้ โอ
เป็นกระดูกข้อเนาะหรือว่าข้อขาเนาะขั้นต่ำคือ
้
12 ชั่วโมงเนาะเฮามีหมูเนื้อแยกหม้อแบบชัดเจนเลย เฝองัวจะมีเนื้อน่องลาย เนื้อเปื่อย
อืม
ตับลูกชิ้นผ้าขี้ริ้วเนาะหรือว่าสะใบายนาง
อ่าฮะ
ส่วนหมูเฮาก็จะมีตับหมูสดแซ่บๆซี้นหมูแบบเปื่อยๆแล้วก็มีซี้นสดลูกชิ้นแบบแซ่บๆเลยนู่นนี่บอกเลยว่าคำว่าเฝอต้องมีเครื่องเคียงแบบแน่นๆ
อืม อ่า
โดยเฉพาะคนสปปลาวนี่
อ่า อืม
แจ่วสุกี้เนาะหรือว่าน้ำจิ้มถั่วนั่นเองเนาะเฮาก็ยังมีกะปิเด็ดๆเนาะไว้กินกับพวกผักพวกเครื่องเคียงต่างๆ เครื่องดองของเฮาเนาะก็จะสุดพิเศษก็คือเฮาจะดองหมักแต่งกับแครอทกรอบแซ่บหวาน ส่วนแม่นไผที่บ่อยากกินเส้นเนาะเฮาก็มีเกาเหลาหมูเกาเหลาเนื้อเอาใจคนที่บ่มักกินเส้นเด้อ
อืม
มีลวกจิ้มแซ่บๆกับน้ำจิ้มรสเด็ดของฮ้านเฮาเลยเนาะ
ยังไม่จบแค่นั้นมาตรงนี้กันหน่อยสิมันยังไงไม่ใช่ส้มตำนะจ๊ะ
โดย อันนี้มันเป็นต่ำตอนเนาะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ว่ามาสองคนหรือสามคนที่บ่กินหมูโอ้ยคนนี้บ่กินเนื้อเนาะก็แนะนำเป็นตำตอนหรือว่าคนไทยจะเอิ้นแบบเป็นตำเกาเหลาเนาะ
เออ อ๋อ
อันนี้จะมีกุ้งเนาะมีปลาหมึกมีลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาแล้วก็แมงกะพรุนแล้วก็เล็บมือนางพร้อมกับพวกเครื่องผักลวกเนาะกับน้ำปลาแดกแซ่บๆนัวๆถ้าแม่นไผบ่กินปลาแดกสามารถบอกเฮาตำใส่น้ำปลาได้
อืม อืม โอ้ อืม อื ม แล้วอันนี้ก็อีกหนึ่งตำนะจ๊ะตำอะไรจ๊ะ
อันนี้สายเส้นบอกเลยว่าต้องสั่งเนาะ อันนี้เป็นตำหมี่คนลาวเอิ้นตำหมี่แต่คนไทยจะเป็นตำเส้นเล็กเขาก็นอกจากที่ทาบ่มักเส้นเล็กเนาะเขาก็จะมีตำมาม่าตำวุ้นเส้นแล้วก็
อ่ะ อ่าฮะ โอ้โห
ตำข้าวเปียกหรือว่าตำก๋วยจับยวนนั่นเอง
นี่ไงโอ้โหวันนี้เมนูเต็มโต๊ะมากแล้วก็หอมมากและแปลกๆแบบนี้และต้นตำรับจากสปป.ลาวซะด้วยนะคะวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้เฝอแซบหรอย by ลายพรางเป็นหลอยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ร้าน เฝอแซ่บหรอย by ลายพรางโทร 0992369199 Line @เฝอแซ่บหรอย Facebook IG เฝอแซ่บหรอย หรือสั่งเดลิเวอรี่ผ่านแอปพลิเคชัน Line Man Robinhood ได้เลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ท่ามกลางสถานการณ์มหันตภัยโควิด -19 กำลังระบาดหนักกันอย่างนี้และเรายังต้องอยู่ที่บ้านนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS เฝอแซบหรอย by ลายพรางของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรมอบให้กับลูกค้าจ๊ะ
โดยสำหรับลูกค้า AIS เด้อเฮามีส่วนลดให้ถึง 10% เลยเนาะตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดวันที่ 31 เนาะมกราคม 2565 เด้อ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ